บังแจ็คส่งตรงข้อมูลลับพุทธอภิวรรณหลักฐานเด็ดเบอร์ลับคนดังโทรหาแตงโมหลังอาจารย์ปานเทพทิ้งปริศนาปมพิธีกรชื่อดังโทรหาแตงโมตอนปิดเครื่องประมาณช่วงสี่ทุ่มก่อนพุทธอภิวรรณมีการพูดทิ้งท้ายว่าหรือว่าจะเป็นเบอร์มดดำงานนี้นะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้จากคลิปนี้ค่ะสืบเนื่องจากกระแสข่าวนะคะว่ามีพิธีกรชื่อดังค่ะมีการโทรหาแตงโมนิดานะคะก่อนที่นางเอกสาวจะเสียชีวิตค่ะจนกลายเป็นประเด็นฮือฮาซึ่งเรื่องนี้นะคะอาจารย์ปานเทพค่ะได้มีการออกมาบอกว่ามีพิธีกรชื่อดังเนี่ยโทรหาคุณแตงโมในยามที่ปิดเครื่องอยู่ตอนประมาณสี่ทุ่มผมเนี่ยเห็นแล้วแต่ว่ายังไม่เปิดชื่อซึ่งจากประเด็นนี้เองค่ะทำให้หลายคนนะคะมีการเข้าไปคอมเมนต์ถามหนุ่มกรรชัยกันจำนวนมากค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะพิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่มกรรชัยค่ะก็มีการออกมาพูดแล้วนะคะโดยมีการบอกว่าไม่ใช่ตนเองและตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้โทรไปขณะที่พิธีกรอีกคนนึงค่ะอย่างคุณมดดำคชาภานะคะก็ได้มีการอ่านข่าวนี้ค่ะในรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวีหลังมีคนเนี่ยเข้ามาถามว่าใช่พี่มดดำหรือไม่ซึ่งมดดำนะคะก็ได้บอกว่าบ้าฉันเพิ่งเจอมันก่อนเนี่ยอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็ตายแล้วก็ยังมีการบอกอีกว่าคนที่คุยด้วยคนสุดท้ายตอนที่อยู่บนเรือเนี่ยก็คือผู้จัดการของเขาก็คือฮิปโปที่คุยกับแตงโมเป็นคนที่คุยคนสุดท้ายซึ่งโทรหาแล้วเนี่ยคุยเหมือนว่าเออเดี๋ยวจะขึ้นฝั่งแล้วนะอันนี้คือที่ถามจากฮิปโปนะแล้วก็ถามฮิปโปว่าตอนที่คุยเสียงเนี่ยยังไงฮิปโปเนี่ยก็บอกว่าเสียงโมเนี่ยสดใสดีแต่ว่าเสียงลมเนี่ยแรงมากเหมือนกับประมาณคนนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วลมเนี่ยมันก็จะตีก็แค่นั้นคนที่คุยด้วยคนสุดท้ายเนี่ยก็คือฮิปโปผู้จัดการส่วนอีกคนนึงที่ได้คุยไลน์เนี่ยก็คือแอนนาเพราะแอนนาเนี่ยจะจ่ายเงินค่าตัวให้กับนางที่มาไลฟ์ขายของและส่วนที่อาจารย์ปานเทพเนี่ยออกมาพูดว่ามีพิธีกรชื่อดังเนี่ยโทรหาคุณแตงโมในยามปิดเครื่องอยู่ตอนประมาณสี่ทุ่มผมเนี่ยเห็นแล้วแต่ยังไม่เปิดชื่อเรื่องนี้เนี่ยมดดำก็ได้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีข่าวออกมาแล้วทุกคนเนี่ยก็มีการโทรเช็คกันจริงแล้วทุกคนเนี่ยช่วยพยายามกันโทรทั้งหมดด้านมดดำเองเนี่ยก็ยังโทรเลยแต่ไม่ได้คุยเพราะว่าปิดเครื่องและทุกคนเนี่ยก็โทรกันพร้อมกับมีการยอมรับว่าตนเองเนี่ยโทรหาแตงโมจริงๆแต่ไม่ได้คุยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ตนแน่นอนตามที่อาจารย์ปานเทพนั้นเนี่ยพูดถึงและล่าสุดนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะทางด้านของบังแจ็คนะคะนั้นก็ได้มีการส่งตรงข้อมูลลับค่ะให้กับคุณพุทธอภิวรรณนะคะหรือว่าผู้ประกาศข่าวช่องดังค่ะแล้วก็มีการเปิดหลักฐานเด็ดเบอร์ลับคนดังนะคะที่โทรหาแตงโมตอนปิดเครื่องค่ะซึ่งในรายการลุยชนข่าวนะคะที่ดำเนินรายการค่ะโดยคุณพุทธอภิวรรณนะคะแล้วก็ผู้ประกาศข่าวสาวค่ะอย่างคุณเมชนิดนันนะคะโดยช่วงหนึ่งในรายการนะคะก่อนที่จะจบค่ะทางด้านของคุณพุทธอภิวรรณนะคะก็ได้มีการออกมากล่าวถึงประเด็นเรื่องเบอร์โทรศัพท์ค่ะที่มีการโทรหาแตงโมนิดาซึ่งคุณพุทธนะคะได้มีการกล่าวว่าเรื่องที่สงสัยว่ามือถือแตงโมนั้นปิดเนี่ยแล้วบังแจ็คเนี่ยได้หลักฐานก็คือโทรศัพท์แตงโมไปแล้วบอกว่ามีคนโทรเข้ามาล่าสุดบังแจ็คส่งหลักฐานตัวนี้มาให้ข้อเท็จจริงเนี่ยเรายังไม่ยืนยันนะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ไม่เชื่อบังแจ็คแต่บังแจ็คเนี่ยบอกว่านี่คือหลักฐานจากมือถือของแตงโม ก่อนที่จะมีการเปิดหลักฐานชิ้นนี้ขึ้นมากลางรายการนะคะซึ่งทางด้านของคุณพุทธค่ะก็ได้มีการกล่าวว่าอันนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่าหลักฐานเนี่ยมาจับว่าตั้งแต่ออกจากครัวบ้านตานิดเนี่ยมือถือเนี่ยปิดอยู่ที่กรอบสีแดงซึ่งด้านของคุณเมย์ค่ะก็มีการกล่าวเสริมขึ้นมาว่าติดกรอบสีแดงคุณผู้ชมจะเห็นนะคะคือถ้าถอดออกมาจาก Google Map เนี่ยซึ่งเช็คกับมือถือคุณแตงโมจะเห็นว่าออกจากบ้านตานิดเนี่ยก็คือสองทุ่มเก้านาทีเป็นเวลาสามชั่วโมงเก้านาทีมือถือคุณแตงโมเนี่ยปิดมาเปิดอีกทีนึงก็คือห้าทุ่มสิบเก้านาทีถึงห้าทุ่มสี่สิบแปดนาทีความหมายก็คือถ้ามือถือปิดตอนสองทุ่มเก้านาทีถึงห้าทุ่มสิบห้านาทีแล้วคุณถ่ายรูปที่คู่กับกระติกตอนสามทุ่มห้าสิบหกนาทีได้อย่างไรซึ่งทางด้านคุณพุทธนะคะก็มีการกล่าวว่าเปิดหลักฐานเบอร์ปริศนาครับปรากฏว่าที่กำลังจะเปิดตัวนี้เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าตอนแรกหนุ่มกรรชัยเนี่ยปฏิเสธแล้วนะอย่าไปเข้าใจผิดถูกไหมเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาส่งเบอร์โทรศัพท์มาให้ดูบอกว่าเครื่องแตงโมเนี่ยปิดแต่ว่ามีคนพยายามเนี่ยที่จะโทรเข้ามาเพราะว่ามันขึ้นที่ข้อความขณะที่ทางด้านของคุณเมย์นะคะก็กล่าวว่าที่โทรศัพท์ปิดเนี่ยแต่พอมีสายโทรเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีเบอร์มือถือโทรเข้ามาตอนสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีที่บอกว่าเป็นเบอร์คนดังเนี่ยซึ่งด้านคุณพุทธนะคะก็บอกต่อว่าต้องเทียบกับจอเมื่อกี้นี้เอามาสองจอเลยจอสัญญาณเรือใช่ไหมที่ว่าปิดมือถือเพราะมันจะเห็นว่ารอยต่อตัวกรอบแดงปิดตั้งแต่กี่โมงครับเมย์ซึ่งคุณเมย์นะคะก็ตอบว่าตั้งแต่สองทุ่มเก้านาทีจนถึงห้าทุ่มสิบเก้านาทีโดยคุณพุทธนะคะก็บอกว่าเหมือนเวลาเราเนี่ยปิดเครื่องใครโทรมาเนี่ยมันจะขึ้นมาทางข้อความว่าเบอร์ใครและคุณพุทธค่ะก็ยังกล่าวอีกว่าแต่ว่าบังแจ็คเนี่ยไม่ได้เปิดเบอร์โทรศัพท์ให้กับเราเขาเนี่ยไม่ได้เปิดเขาไม่ได้ให้เราดูเบอร์ที่โทรเข้ามาและคุณพุทธนะคะก็มีการทิ้งท้ายว่าก็อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ฟันธงนะแต่ก็ต้องบอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยไม่ใช่คุณมดดำเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยให้สัมภาษณ์รายการแฉซึ่งคุณเมย์นะคะก็มีการกล่าวต่อว่าไอ้กรณีที่มีการสงสัยว่าเป็นพี่หนุ่มกรรชัยหรือเปล่าพี่หนุ่มเนี่ยปฏิเสธไปแล้วมดดำเนี่ยก็โทรแต่ว่ามันไม่ติดก็คือมดดำเองก็จะมีการโทรไปหาได้ข่าวเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ติดซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของคุณพุทธค่ะก็มีการพูดทิ้งท้ายว่าหรือว่าจะเป็นเบอร์มดดำเออแจ็คเนี่ยไม่ได้เปิดเบอร์แต่บอกว่ามีจริงนะหลักฐานผมเนี่ยมีอย่างนี้เลยก็มีเบอร์คนดังแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยบังแจ็คก็บอกว่าหรือว่าจะเป็นเบอร์พุทธเนี่ยบังแจ็คคุณเนี่ยทำให้งงงวยกันไปหมดแล้วแต่ไม่มีอะไรเพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่รู้จักเบอร์ของแตงโมแต่ว่ารู้ว่าแตงโมเนี่ยหายซึ่งนักข่าวเนี่ยก็พยายามโทรนะแต่นี่เขาบอกว่าเป็นเบอร์คนดังก็ไม่เป็นไรเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่รอการพิสูจน์นะครับและทางนี้นะคะสำหรับเรื่องราวดังกล่าวค่ะของคดีแตงโมนั้นนะคะจะเป็นอย่างไรค่ะและเบอร์ลับมือถือค่ะที่บังแจ็คนั้นเนี่ยมีการส่งมาให้ทางรายการนั้นเนี่ยจะจริงเท็จอย่างไรเรื่องนี้นะคะเราก็ต้องรอการพิสูจน์กันต่อไปค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ